สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายสีส้มสแปชค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กระจาดนี้ห้าสิบกิ่งนะคะ เราขายกิ่งละสองบาท ห้าสิบกิ่งก็หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งอีกหกสิบบาทค่ะ <coughs> สีสวยสดนะคะ กิ่งหนึ่งสามารถเอาไปเด็ดเป็นสองหรือสามท่อนได้นะคะ แล้วก็ปักห่างๆกันนะ แล้วก็เขาก็จะเติบโตมา ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนจะเริ่มมีดอกค่ะ ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์จะออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ เรามีวิธีปลูกสอนให้นะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line แอท yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย